สวัสดีค่ะเพื่อนๆเจอกันอีกแล้วนะคะกับอ้อในช่อง Aloha ค่ะนะคะสำหรับหลายๆคนนะคะที่สงสัยว่าอันเนี้ยทำทำไมนะคะ Aloha นะคะอันเนี้ยมันเป็นสัญลักษณ์นะคะของการทักทายของคนที่ฮาวายนะคะคน local นะคะคือถ้าเวลาเขาทักทายกันเขาก็จะประมาณว่าแบบ hey what's up bro อะไรอย่างเงี้ยนะคะแบบ how's it อะไรอย่างเงี้ยนะคะคือเป็นคนฮาวายก็จะ อารมณ์ประมาณนี้เนาะทักทายเขาเรียกว่า shaka เนาะ ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงช่วงชีวิตที่เลวร้ายที่สุดในการของการอยู่ฮาวายของอ้อมานะคะ10 กว่าปี ปีที่แล้วถือว่าเป็นอะไรที่แย่มากๆเพื่อนๆเพราะว่าอ้อน่ะโดนจับค่ะโดนจับครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะตั้งแต่เกิดมา37 ปีไม่เคยโดนจับเลยปีที่แล้วแบบเป็นอะไรที่แบบ เพื่อนๆเรื่องที่อ้อจะเล่านะคะมันเป็นความลับที่อ้อไม่เคยบอกใครหมายถึงคนที่เมืองไทยนะอ้อไม่ได้บอกใครเลยนะคะมีแต่เพื่อนที่สนิทที่นี่แล้วก็แฟนอ้อเท่านั้นที่รู้นะคะว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะเมื่อปีที่แล้วค่ะเดือนมิถุนายนนะคะอ้อโดนจับค่ะเพื่อนๆโดนจับ DUI นะคะหรือว่าโดนจับเมาแล้วขับนั่นเองนะคะมันเกิดขึ้นได้ยังไงน่ะล่ะคะเกิดขึ้นเพราะว่าคืออ้อก็ทำงานอยู่ร้านปกตินี่แหละค่ะแล้วก็วันนั้นอ่ะก็พอดีเพื่อนก็มาสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้กันนิดหน่อยแล้วนางก็เมาจ้ะแล้วแบบนางก็มีความมั่นใจคือเพื่อนอ้อน่ะโดนจับหลายคนมากแล้วนะ DUI เนี่ยแล้วทุกคนก็จะเตือนว่าเมาแล้วห้ามขับมึงอย่าขับนะมึงอย่าขับนะอะไรเงี้ยปกติแล้วก็ ไม่เป็นไรหรอกกูโอเคกูโอเคอะไรอย่างงี้เนาะแล้ววันนั้นน่ะนางก็ ไวน์4 ขวดเพื่อนๆกินกันประมาณ3 คนนี่แหละแล้วก็กับน้องแอน แล้วทีนี้นางก็แบบเหมือนก็ เมาอ่ะแต่เหมือนรู้ตัวว่าเหมือนจะขับรถได้แต่ก็รู้ตัวว่าเมานะแต่ก็ขับรถได้อ่ะแอนก็บอกไม่เอาเจอ้อแอนเดี๋ยวแอนไปส่ง อ้อก็บอกว่าไม่เป็นไรฉันขับได้เธอไปส่งพี่แบบแล้วกันอะไรเงี้ยเอาคือเราก็ให้น้องแอนเนี่ยไปส่งพี่อีกคนนึงอะไรเงี้ยพอให้แอนไปส่งพี่เขาแล้วใช่ไหมคะอ้อก็ขับรถเองเราก็รู้สึกว่าเราโอเคนะไม่ได้รู้สึกว่าเมาอะไรมากก็ขับรถปกติแต่คือมองไม่เห็นนะเพื่อนๆคือแบบอันนี้พูดที่พูดนี่คือจาก report ของตำรวจนะอันเนี้ย ดูจากรายงานที่ตำรวจเขียนนะคะว่าทำไมเขาถึงpull over ก็คือ อย่างที่อเมริกานะคะอย่างที่อ้อบอก เขาเรียกว่า human right คือ สิทธิมนุษยชนคือสูงมากอยู่ดีๆเขาจะมาสั่งให้เราหยุดรถไม่ได้ถ้าเขาไม่เห็น something wrong นะคะแต่สิ่งที่เขาเห็นคือ <laughs> อ้อนะคะขับรถเกือบชนรถตำรวจรถนางอะอยู่ข้างหน้าแล้วตำรวจอยู่ข้างหน้าแล้วอ้อไม่เห็นคือเราก็เมานั่นแหละไม่เห็นแล้วเขาก็แบบเหมือนเขาไม่ได้เปิดไฟบอกไงคือเขาบอกว่าเราอะขับไปใกล้เขามากเขาก็เลย หลบเราออกข้างทางแล้วก็ให้เราขับผ่านไปก่อนพอเราขับผ่านไปก่อนแล้วเขาก็มาตามหลังแล้วเขาก็ดูว่าเราอ่ะเป็นยังไงคืออย่างที่อ้อบอกคืออยู่ๆเขาจะมาสั่งให้อ้อแบบเปิดไฟบอกแล้วให้อ้อหยุดรถไม่ได้ถ้าอ้อไม่ได้ทำอะไรผิดคืออ้อก็เลยขับไปแล้วเขาก็สังเกตว่าอ้อขับรถแบบ อย่างเงี้ยเพื่อนแบบเขาเรียกว่าอะไรอะขับรถแบบเป็นงูเลื้อยอะขับสายไปสายมาคนมันเมาอะเนาะเขาก็เลยโอเคเขามีเหตุผลพอแล้วที่จะ pull อ้อ over ก็คือแบบ stop อ้อได้แล้วอะเขาก็เปิดไฟตั้งนานอ้อก็ไม่เห็นจ้าเพราะว่าคือนางเปิดเพลงในรถจ้าคือแบบไม่ได้ยินอะไรเลยจนแบบสักพักอ้อก็สังเกตเฮ้ย รถตำรวจเรียกเกียแบบอ้อแบบตายห่าแล้วก็แบบ เมาเมามึนๆแล้วก็แบบคิดในใจโดนแน่คือแบบยังไงก็โดนแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอ่ะจอดข้างทาง อย่างดี จอดแล้วก็ตามกฎที่อเมริกานะคะก็คือเราจอดแล้วเราลงรถไม่ได้นะเราก็ต้องรอให้ตำรวจเขามาหาพอตำรวจเข้ามาเขาก็จะถามหาใบขับขี่ถามหาประกันรถแล้วก็ถามหา register รถนะคะแล้วก็ยื่นให้เขาทุกอย่างอะไรเงี้ยแล้วเขาก็มองหน้าเราคือ คนมันเมาอ่ะเพื่อนๆแต่เราก็เมาแต่ก็พยายามแบบ ไม่เมาอ่ะคือตอนนี้อ้อพูดอ้อหัวเราะได้นะแต่ตอนนั้นอะสถานการณ์ตอนนั้นคือแบบ ไม่รอดแน่ๆอะไรเงี้ยคือแล้วเขาก็ถามว่าไปไหนมาหรออะไรเงี้ย เราก็ตอบว่า เพิ่งเลิกงานมาค่ะอะไรเงี้ยเขาก็ถามว่าทำงานที่ไหนอ่ะก็ทำงานอยู่downtown อยู่เป็นร้านอาหารของเราเองนู่นนี่นั่นอะไรกับดื่มมาหรือเปล่าอะไรเงี้ย เราก็เลยตอบว่าก็ดื่มนิดหน่อยค่ะกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบเหมือนกับว่าดื่มในเวลางานหรอก็บอกไม่ใช่คือเลิกงานเสร็จแล้วก็เพื่อนก็มาหาก็เลยดื่มกันนิดหน่อยก่อนกลับบ้านอะไรเงี้ยดื่มไปเยอะไหม แล้วก็บอก couple beers อะไรเงี้ยก็คือโกหกคือแบบ คือเพื่อนเพื่อนที่เขาโดนจับอ่ะเขาก็บอกให้อ้อไว้ไงว่าแบบอย่าไปบอกนะว่ากินไปเท่าไหร่อะไรเงี้ยคือแบบเรามีสิทธิ์อยู่แล้วว่าจะพูดยังไงก็ได้ก็บอก couple beer ก็คือกินเบียร์ไปนิดหน่อยคือเพื่อนๆแต่แบบเวลาเราพูดออกมา มันกลิ่นเหล้าอ่ะมันไม่นิดหน่อยอ่ะคือแบบตำรวจเขาก็พอรู้แล้วว่ามันไม่นิดหน่อยแล้วอะไรเงี้ยเขาก็แบบว่า are you sure อะไรเงี้ยแต่เขาก็แบบเหมือนตาเธอลอยนะอะไรอย่างเงี้ยแบบเราก็บอกแบบเราแล้วเขาก็บอกว่าเรา look tired อะไรแบบเหมือนอ้อเหนื่อยอะไรเงี้ยแบบอ้อบอกอ้อเป็นเมนด้วยแบบมีประจำเดือนก็เลยเหนื่อยนิดหน่อยอะไรซึ่งวันนั้นอ้อมีประจำเดือนจริงซึ่งแต่เขาก็แบบล้ออะไรเงี้ยขอ test you ก่อนแล้วกันอะไรเงี้ย เขาก็ให้ลงมาจากรถนะคะ แล้วก็ให้เดินแบบเดินขาไขว้กันทดสอบว่าเราจะเดินได้ไหมอะไรแบบเดิน step อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ให้เดินถอยหลังเพื่อนๆแล้วแบบมันให้นับเป็นภาษาอังกฤษไว้นับถอยหลัง แล้วไม่ได้นับหลักร้อย นับหลักพันจ้ะจำได้เลยแบบจาก 2020 ให้นับถอยหลังลงมาเหลือ 2010 แล้วแบบ 2020 2009 อะไรเงี้ยแบบ 2019 2018 อะไรเงี้ย ซึ่งอ้อก็ผ่านหมดนะพวกเนี้ย และตอนเดินอ้อก็เดินผ่านนะแบบแต่เขาก็บอกว่าอ้อแบบมีเซเซนิดนึงอะไรเงี้ยเขาก็เลยบอกว่า เนี่ยพวกเราจะให้ you เป่า อ้อก็บอกว่าอ้อไม่เป่าเพราะว่าเพื่อนอ้อแนะนำมาว่ายังไงก็ไม่ต้องเป่าอะไรเงี้ยอ้อก็บอกอ้อไม่เป่าเขาบอกว่าถ้าไม่เป่าอยู่จะโดนจับมัน อยู่จะโดนจับนะซึ่งอันนี้มันเป็น trick ของตำรวจ no matter what คือยังไงเราก็ต้องโดนจับอยู่ดีแต่มันก็ขู่เราเฉยๆค่ะอ้อก็เลยอ่ะจับก็จับอะไรเงี้ยคืออ้อถามโดนจับแล้วจะโดนอะไรอะไรเงี้ยโดนจับก็รอให้คนมา bail out ก็คือให้คนมาประกันออก500และอีนี่ด้วยความที่เป็นคนไทยไปถามตำรวจว่าจ่ายตรงนี้เลยได้ไหม500มันพีคมากค่ะเพื่อนๆค่ะแบบซึ่งอันเนี้ยตำรวจเขียนใน report เลยนะแบบเหมือนอ้อก็ไปขอเขาว่าแบบขอจ่ายตรงนี้ได้เลยได้ไหม500เพราะว่าฉันไม่อยากโดนจับฉันกลัวแฟนฉันด่าเนี่ยฉันจะกลับบ้านแล้วตอนนี้ก็ late มากแล้วแฟนฉันต้องเป็นห่วงแน่เลยอะไรเงี้ยเขาก็แบบว่าให้โทรหาแฟนอะมาประกันอะไรเงี้ยอ้อก็แบบไม่กล้าว่ากลัวแฟนเราด่าเพราะว่านางอะบอกอ้อหลายครั้งมากแล้วว่า ห้ามกินเหล้าแล้วขับรถคือแบบ คือถ้ากินเหล้าแล้วอยากขับอะไรเงี้ยทิ้งรถไว้เลยแต่อ้อก็เป็นห่วงรถไงค่ะก็ไม่อยากทิ้งไว้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ พออ้อบอกว่าอ้อไม่ยอมเป่าใช่ไหมเขาก็ใส่กุญแจมือเลยจ้ะใส่กุญแจมือก็ขึ้นรถตำรวจไป <laughs> อันนี้ก็ร้องไห้ร้องไห้แบบแต่ก็แบบไม่ได้ฟูมฟายไม่ได้อะไรนะก็แบบแต่ก็ร้องแบบเสียใจจะทำยังไงดีแบบโดนแน่ๆโดนแน่ๆแล้วอะไรเงี้ยคือแบบ มันหลายอย่างอ่ะมันแล้วการโดนตำรวจจับ DUI คือตำรวจ เมาแล้วขับเนี่ยค่ะมันเป็นกฎหมายอาญาเพื่อนๆคือถ้าเราโดนอ่ะเราก็จะมีแบบประวัติที่ไม่ดีมันจะเป็น criminal อ่ะคืออยู่ใน background ของเราว่าเราเคยโดนจับกฎหมายอาญานะอะไรประมาณเนี้ยเป็น criminal อะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้อยากให้มีใน record ของเราอะไรเงี้ยซึ่งอ้อก็เลยแบบ ทำอะไรไม่ได้แล้วตอนนั้นก็คือโดนจับก็โดนจับไปใช่ไหมพอโดนจับไปร่างกายแบบให้ถอดสร้อยถอดอะไรออกแล้วก็ตรวจว่าเรามีพกอะไรไหมมียาเสพติดไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะพอเสร็จแล้วปุ๊บเขาก็ ถามเราอีกแล้วว่าเราจะเป่าหรือไม่อะไรเงี้ยถ้าไม่เป่าอาจจะโดนเข้าไปในห้องขังซึ่งอ้อก็แบบอ้อน่ะนึกว่าถ้าเป่าแล้วจะไม่โดนจับเข้าไปห้องขังอ้อก็ไม่อยากเข้าไปนั่งในห้องขังใช่ไหมโอเคเป่าก็เป่าอะไรเงี้ยอ้อก็มาเป่าเพื่อนๆรู้ไหมอ้อเป่าอ่ะที่จริงอ่ะตามกฎหมายนะคะ เขาจะมีแอลกอฮอล์ในเลือดอ่ะได้ไม่เกิน 0.08 วันนั้นอ่ะ <laughs> แอลกอฮอล์ในเลือดอ้อมี 0.157 คือแบบมัน almost double นะเพื่อนๆคือแบบถ้า double มันก็จะเป็น 0.16 ใช่ไหมของอ้อมัน 0.157 คือแบบถือว่าเป็นเลเวลที่ high มากคืออ้อกินเหล้า กินไวน์ไปเยอะมากกันอะไรเงี้ยโอเคพอเขาตรวจปุ๊บมันก็เอาเขาเข้าไปในห้องขังอยู่ดีอะเพื่อนๆแล้วก็มันก็บอกว่าให้โทรหาใครก็ได้มา bail ก็คือมาประกันออกก่อนที่จะมาอยู่ต้องเข้าไปนั่งในห้องขังออกในห้องขังก่อนแล้วก็ what คือการที่กูยอมบอกเพราะกูไม่อยากเข้าไปนั่งในห้องขังแบบเรารู้สึกแย่เพื่อนๆแบบเกิดมาไม่คิดไม่ฝันว่าวันหนึ่งเราต้องไปนั่งในคุกอะไรเงี้ยซึ่งอ้อก็แบบ อ่ะมันก็ให้โทรอ้อก็โทรอ้อก็เลยโทรหาพี่เจนนะคะมิสซียีของเรานะคะกับคุณพี่เดริกนะคะเพราะว่าแฟนพี่เจนนะเขาเป็นตำรวจนะอ้อก็เลยคืออย่างน้อยถ้าเขามาเขาก็คงจะ ดีดูดีกว่าแล้วอ้อไม่อยากโทรหาแฟนเลยนะอารมณ์นั้นคือแบบกลัวนางด่ามากอะไรเงี้ยอ้อก็เลยโอเคโทรหาพี่เจนก็ไม่นานนะประมาณ20นาทีนะก็ออกมารับแล้วก็มา bail เราออกไปนะคะพอเราออกไปอ้อก็ร้องไห้เสียใจแบบ ไม่รู้จะทำยังไงแบบกลับไปโดนผัวด่าแน่เลยกลับไปคืออ่ะพอออกไปเขาก็ให้กุญแจรถเราใช่ไหม ไปถึงพี่เจก็ขับรถไปส่งที่บ้าน ตื่นเช้ามาอ้อก็แบบยังไม่ได้บอกแฟนนะจนแบบ สายๆมาเขาก็ถามอ๋อไม่ยอมตื่นแล้วอ้อก็ร้องไห้ไงเขาก็ถามเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย อยู่โอเคไหมก็บอกเออไม่โอเคเมื่อคืนโดนจับอะไรเงี้ยนางก็แบบโอ้ my god นางก็ freak out นิดนึงแล้วก็เขาบอกเออไม่เป็นไรหรอกก็เป็นบทเรียนอะไรเงี้ยเป็นอาจจะเป็นบทเรียนราคาแพงนิดนึงอะไรเงี้ยแล้วก็นางก็บอกว่ายังดีที่แบบไม่มีใครเป็นอะไรคือเราไม่ได้ไปชนใครอะไรเงี้ยเออแล้วนางก็ไม่ได้ด่าอะไรเลยนะตอนนี้อ้อก็โอเคขอบคุณมากที่ไม่ด่าอะไรคือตอนนี้เราก็รู้สึกผิดมากแล้วอะไรเงี้ยค่ะพอเราโดนจับแล้วนะคะเขาจะให้เรา ไปขึ้นศาลนะคะแล้วก็ ให้เราตัดสินใจเองว่าเราจะยอมรับผิดก็คือ plead guilty นะคะก็คือยอมรับผิดใช่ฉันเมาแล้วขับจริงหรือว่าเราจะสู้แบบจ้างทนายแล้วก็มาสู้สำหรับอ้อค่ะคือสำหรับเราอ้อไม่อยากมีประวัติการ แบบเป็น criminal อะไรอย่างเงี้ยใช่เราเมาแล้วขับจริงแต่ในกฎหมายอ่ะมันก็ต้องมีอะไรเล็กๆน้อยๆที่ช่วยเราได้ซึ่งเพื่อนๆอ้อหลายๆคนอ่ะที่เขาโดนจับแล้วเขาก็สู้แล้วเขาก็ชนะคดีมาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบว่าแนะนำอ้อว่าให้จ้างทนายไปก่อนอะไรเงี้ยอย่าเพิ่งไป plead guilty อะไรอย่างเงี้ยนะอ้อก็เลยตัดสินใจจ้างทนายค่ะทนายที่เพื่อนอ้อใช้หลายๆคนนั่นแหละอ้อก็ไปขึ้นศาลแล้วก็ไปตามที่ทนายนัดไปขึ้นศาลเนี่ยอ้อไปขึ้นศาลประมาณ5รอบนะคะคือไปรอบแรกตำรวจไม่ show up ก็คือพอเราไปขึ้นศาลคนที่ฟ้องเราก็คือฝั่งตำรวจใช่ไหมถ้าฝั่งพยานเขาเรียกพยานฝั่งตำรวจที่เขาไม่มาพอตำรวจไม่มาเขาก็เลื่อนศาลไปเพราะวันนี้ตำรวจไม่มานะ มารอบที่2วันที่2ตำรวจก็ไม่มาอีกโอเคก็เลื่อนไปอีกคือตามกฎหมายแล้วอ่ะมันเขามีเวลา180วันในการทำคดีนะคะก็คือถ้านัดแล้วตำรวจไม่มาเลื่อนไปอีกเขาก็จะนับวันไปเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรเงี้ย รอบที่3เว้ยตำรวจมาค่ะเพื่อนๆตำรวจมาอ้อก็แบบโอ้ my god กูโดนแน่ๆคือแบบคือถ้าโดน trial ก็คือโดนสอบสวนโดน ขึ้นศาลแล้วแบบเหมือนสอบสวนกันอะไรเงี้ยตัดสินกันวันนั้นอะไรเงี้ยถ้าตำรวจมา น้อยเคสที่จะชนะอะค่ะอ้อก็แบบตายห่าละแพ้แน่ๆแบบเพราะว่า คือมันมี proof ของเราตอนที่เรา blow อะค่ะตอนที่เราเป่าอะ อันนั้นมันก็ proof แล้วใช่ไหมว่าแบบเมา ก็แบบทำใจละ นั่ง สักแป๊บทนายมาบอกว่าศาลเต็ม แล้ว judge เขาก็นัดเลื่อนไปวันใหม่เพราะว่ามันมีคดีเยอะมากตอนนั้นไม่มีห้องไม่มี courtroom อะค่ะ busy ก็คือห้องศาลนะคะเต็มไม่มีที่ให้สอบสวนคดีของเราวันนั้น เราก็เลยรอดไปค่ะเพื่อนๆตอนนั้นรู้ไหมอ้อนั่งสวดมนต์ภาวนาแบบ oh my god ยังไงขอให้รอดด้วยเถอะขอให้รอดด้วยเถอะครั้งที่3นะคะพอครั้งที่4ไปอีกตำรวจก็ไม่ show up ครั้งที่5ตำรวจก็ไม่ show up ก็แสดงว่าเคสเราก็ dismiss ไปนะคะก็คือหมายถึงว่า dismiss หมายถึงเขาก็ยกเลิกคดีนะคะ criminal record ของเราก็เคลียร์เอาไปนะคะเสียเวลาค่ะเพื่อนๆเสียเวลาไปปีกว่าๆเลยอ้อต้องไปแต่แล้วก็ค่าจ้างทนายเอาจ่ายไป 2,000 เหรียญนะคะก็ประมาณ 60,000 บาทคือมันเสียมันสำหรับอ้อนะคือจะไม่ทำอย่างนั้นอีกเลยตอนนี้ถ้ากินเหล้าก็คือจอดทิ้งเลยข้างถนนหรือว่าตอนนี้ศุกร์เสาร์ก็ถ้าคิดว่าจะมีเพื่อนมาแล้วจะกินเหล้ากินอะไรอย่างเงี้ยก็ให้แฟนมารับหรือว่าก็จอดรถทิ้งแล้วก็นั่งแท็กซี่กลับบ้านอะไรเงี้ยหรือว่าก็ให้เพื่อนไปส่งอะไรอย่างเงี้ยกลับไปนะคะนั่นแหละค่ะอันนี้นะคะอ้อก็อยากจะแชร์กับเพื่อนๆนะคะที่อยู่ที่อเมริกานะคะไม่ว่ารัฐไหนก็ตามนะคือถ้าเมาแล้วอะอย่าขับเลยไม่คุ้มกันเลยจริงๆค่ะเพื่อนๆตอนนี้อ้อบอกเพื่อนอ้อทุกคนเมาแล้วห้ามขับคือมันต้องเดียวอะไรกับหลายๆอย่างแล้วก็การที่เราโดนจับอ่ะมันเป็นอะไรที่บิ๊กเดียวมากเพื่อนๆมันแบบมันไม่ใช่เรื่องเล็กๆแบบเหมือนเมืองไทยแบบเป่าเกินขึ้นมา ผมให้เท่านี้เท่านี้แบบจบมันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะอยู่นี่คือต้องไปขึ้นศาลต้องไป แบบหลายอย่างอะแบบเดียวกับมันเป็นปีๆเสียเงินเสียเวลาอะไรเงี้ยเราไม่อยากให้เพื่อนๆต้องโดนแบบนี้นะคะลืมบอกไปว่าพอเราโดนจับอะเราจะขึ้นสองศาลฝั่งหนึ่งมันจะเป็น criminal ใช่ไหมอีกมันจะเป็นศาลอาญาอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นศาล อ้อไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรเหมือนเกี่ยวกับ driver license อะคือ เขาก็จะ นัดตำรวจมาอีกทีอย่างของอ้อตำรวจมาวันนั้นแล้วก็อ้อก็โดน revoke license ไปเลยนะคะก็คือเหมือนใบขับขี่อ้อก็โดน revoke ไปปีหนึ่ง ถ้าอ้อจะเอาใบขับขี่ตอนนี้อ้อก็ต้องไปสอบขับใหม่เหมือนคนที่แบบยังไม่เคยมีใบขับขี่เลยแต่อย่างเพื่อนอ้อบางคนเขาก็โชคดีที่แบบ ตำรวจไม่ show up ในส่วนของศาลนั้นเขาก็ได้ใบขับขี่กลับคืนมาเลยอะไรเงี้ย <coughs> คิดดูสิเพื่อนๆคือโดนจับ DUI นะเมาแล้วขับอ่ะต้องขึ้นถึง2ศาลนะจะบอกคือประสบการณ์อันแย่ๆของอ้อนะคะที่อยู่ที่ฮาวายมานะคะเป็นอะไรที่เลวร้ายที่สุด <coughs> และก็เป็นประสบการณ์ที่ไม่ดีที่อยากจะมาแชร์กับเพื่อนๆให้เพื่อนๆได้รู้นะจะได้ไม่ต้องทำกันนะคะแล้วคลิปนี้นะคะมันก็คงจะเป็นอุทาหรณ์สำหรับอันนี้ยังไม่ได้เมานะ <laughs> สำหรับ สายตี้ๆอย่างพวกเราหลายๆคนนะคะที่แบบว่าชอบกินเหล้านะคะแล้วก็ออกมาปาร์ตี้นะคะไม่ขับรถดีกว่านะจ๊ะ Uber จ้ะแท็กซี่นะจ๊ะอันนี้ง่ายสุดนะจ๊ะปลอดภัยแล้วก็จะต้องไม่ต้องมาเดียวกับอะไรพวกนี้อย่างที่อ้อเจอมานะคะค่ะยังไงสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะให้เพื่อนๆที่อยู่อเมริกาหรือว่าเพื่อนๆที่อยู่เมืองไทยก็ช่างเถอะแบบเหมือนการเมาแล้วขับมันไม่ใช่แค่ว่าเราโดนจับนะเพื่อนๆบางทีเรา แบบไปชนคนตายหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันไม่คุ้มกันเลยเนาะคือแบบยังไงก็ safety first นะคะคือแบบเอาปลอดภัยไว้ก่อน ยังไงก็สำหรับตัวเราเองแล้วก็สำหรับคนที่เขาใช้ถนนด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะหวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะยังไงนะคะอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้อ้อด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งนะเพื่อนๆจะได้รับชมคลิปต่อไปนะคะอย่าลืมนะคะฝากติดตามด้วยค่ะบ๊ายบาย